ซึ่งว่ามื้อนี้มันทำมาหยังก็คือเขามาจะมาตัดเอาไม้เนาะไปเฮ็ดเฮือนรถไถ ไม้นี่เป็นเขาเอิ้นว่าไม้ชาติเนาะชื่อมัน อ่ะสวัสดีนะทุกคนมื้อนี้มากับช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาอยู่ที่ป่าพี่เนาะ กลางป่ากลางดงมื้อนี้ ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นทำมาหยังก็คือเขามาจะมาตัดเอาไม้เนาะไปเฮ็ดเฮือนรถไถ เฮือนรถไถก็คือว่าไม้ หยังคานมันเนาะไม้ฮาวมันเนาะ นี่เด้ ซึ่งเฮาได้ทำการใส่ควานถากเรียบร้อยเลยเนาะนี่ไม้ ไม้นี่เป็นเขาเอิ้นว่าไม้ชาติเนาะชื่อมันเนาะเป็นไม้ชนิดที่ว่าเหนียวแก่นแข็งเนาะ แล้วก็อายุการใช้งานดนเนาะ ถ้าว่า ถือใช้ตัวแกนมันถ้าว่ามันมีหมอกหลายแบบซี่เนี่ยก็ อาจจะบ่หลายปีเนาะแต่ว่าเราจำเป็นต้องได้ใช้ก่อนเราก็เลยเอาตัวนี้เนาะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็ยาวเหยียดเนาะสูงโชดไปพุ่นเลยเนาะพี่น้อง โอ้มีเครืออ้อมอีกเนาะ เราบ่ฮู้ว่าตัดไปแล้วแล้วมันสิล่มไปทางใดเนาะนี่เนาะ แต่ว่าในใจอยากได้นี่มาทางนี้เนาะพี่น้อง มาทางพี่แต่ต้นไม้นี่เอ็นไปพุ่นเนาะเอ็นไปหาแสงเมืองผู้ คันถ้าเอ็นไปเบื้องพุ่นแล้วลำบากเลยเนาะต้องได้ทางแถวนี้เนาะเพื่อสิเอาไม้เนี่ยอวยไปได้เนาะ ให้เอ็นไปพุ่นมาเบิ่งนำกันเนาะว่าพี่น้องว่าสิ ไปเป็นไปได้บ่อยากให้ไปทางพุ่นเนาะ เนาะ ไปเบิ่งกันเลย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ทำการใช้น้ำมันเข่งโซ่ แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องเนาะผสมมาสองทียังแล้วเรียบร้อยเนาะ เช็ค โซ่เรียบร้อยเนาะว่า ได้เลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ทำการบากแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะหน้ามันก็ โอเคแล้วทุกคนหลังจากที่เขาตัดลงแล้วแล้วก็เขาได้ช้าง ลงไปเล็กน้อยเนาะเขาก็มาเบิ่งเบื้องนี้เนาะพี่น้องมานี่ เนาะต้นมันก็ เขาก็เริ่มจะ ช้างไปแล้วเนาะบนของโคกนี่ก็ให้มันเกลี้ยงเนาะ แล้วก็กิ้งไปพูดเลยเนาะกิ้งไปทางเบื้องพู กิ้งไปทางเบื้องพูแล้วก็เอาขึ้นรถเลยเนาะบัดนี้ ขึ้นรถนี่ก็เวียกหนึ่งอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหกแห้งอะไร ถ้าเป็นรถไถนานี่น่าจะได้เนาะเพราะว่า บุเข้ามาเลย แต่ว่ารถเฮานี่ ฮุนไดเนาะมัน ก็ ยางยังมันก็บ่อยากทนเท่ารถไถนาเนาะเพราะว่ารถไถนา มัน โชว์ทิ่ม <laughs> เอาเนาะมาเบิ่งนำกันอีกเนาะว่าเป็นจังได โอเคเนาะพี่น้องมานี่ ทางแล้วแล้วทำนี่กับพ่อเนาะ ถ้าเชียวแป้นกว่านี้ก็คือ <laughs> สิโพด หน่อย สิว่าคนมาปลูกเพื่อนใส่เนาะมันจะเป็นหลาย ถ้าจะมาเทกเอาเนาะเขาจะได้เท่าใดบัด ให้ใกล้อยู่นี่ห้าเมตรเนาะพี่น้อง ไม่ห้าเมตร มาเทกกันเนาะว่าสิได้เท่าใด เออเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยลายเมื่อยลาย มาตอนนี้เลยน้องพี่น้อง มีคนมานำ สี่เมตรเช้า นี่แหละเนาะพี่น้องห้าเมตร อืม ฮ่า เนาะพี่น้องห้าเมตร ร้อยเก้าสิบเจ็ดฟุตเนาะพี่น้องโอ้ยร้อยเก้าสิบเจ็ดนิ้ว สิบหกฟุตสิบหกฟุตครึ่ง ไปเอาขวานก่อนเนาะพี่น้องมาไม้มาไม้ เห็นว่าห้าเมตรแล้วสิตัดพ่นโลดโบเลยเนาะพี่น้องเราต้องเอาเผื่อๆไปหน่อยนึง เผื่อ เผื่อหั่นเผื่อนี่เนาะ นี่ นี่พี่น้องเอาวางนี่เลยนี่ นี่ เนาะเห็นบ่เนาะพี่น้อง เออเอาวางนี่แหละ เนาะสุดเหยียดเลยไหมฮะ เนาะอาจจะมาตัดครึ่งเลยได้บาทเนาะ ตัดหาเม็ดเลยเลยบาทนี้ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องมัน เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอเคพี่น้องสำเร็จแล้วนี่ ตัดแล้วแหละเนาะ ขาดปุด บ่ได้ย่างจักดี้ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ให้มาแทกกันมันได้เท่าใดเนาะ เบิ่งกันพี่น้อง นี่ ได้ซาวพี่น้อง ซาวเซนติเมตร อ่าเขาจะเอานี่แม่นสิบสองคูณสิบสองเนาะพี่น้อง แล้วผ่าครึ่งเนาะเป็นสิบสองคูณหกเซนติเมตรเนาะ เท่าไหร่เป็นนิ้วกา สองนิ้วคูณ ห้านิ้วเนาะสองคูณห้าเนาะ นี่เท่าไหร่เป็นเซนติเมตรเนาะ เป็นระบบเมตริกเนาะ เมื่อยเมื่อยเมื่อย วันนี้เวียกต่อไปแม่นจะได้ทางทางเข้ามาเนาะบัดนี้พี่น้อง แต่ขอนั่งพักซะก่อน ตอนนี้ใกล้จะบ่ายเนาะ เที่ยงแล้วนี่เนาะ เบิ่งตะเวนนี่ เชิงเลย แบบนี้เลยเนาะเฮาบ่มีโมง <laughs> เนาะเบิ่งเงาเจ้าของเลยเนาะยืนเบิ่งนี่ถ้าว่าสิเหยียบเงาเลยแม่นเที่ยงเลยว่ะ แต่มาเบิ่งโมงของแท้เนาะ อ่าตัวสิบสองโมงสี่สิบสามมันจะบ่ายแล้ว โอเค ทุกคนสำหรับ การทางเขาก็แล้วแล้วเนาะนี่เนาะ สามีถือว่าเขามาได้เลยเนาะรถแบบมันบ่มีไม้ถือว่าขยิงกระย่างขึ้นมา มันแต่อยู่พื้นมันก็ขี่เข้ามาเลยเนาะ นี่ ฮะบ่ได้ยากเนาะบัดนี้เนาะ บ่ยากบ่ยากครับนี่เนาะเฮ็ดผู้เดียวก็ได้เอ็ดเด้อ เมื่อยเมื่อยเมื่อย บ่ายแล้วยังกินข้าวเนาะนี่ อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วเนาะ ไปอันเก็บไม้ออกก่อนบัดนี้เนาะพี่น้อง ตัวที่เราตัดเก็บออกก่อนเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันเลย อ่าโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เอารถไม้ขึ้นรถเลยเนาะ มันบ่พอสิมีโอกาสได้ถ่ายเนาะมันซับซ้อนวุ่นวายอยู่เนาะ ขอโทษขออภัยอะไรแต่ว่าไม้เดี๋ยวขึ้นแล้วเลยเนาะ นี่เนาะแบบเป็นพี่น้องนี่ เอาโอกาสใช้รถเลยเนาะ รถกระบุกไปอาเนาะ มันจะเมื่อเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง อ่าโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปครั้งต่อไปของพวกเรา